Suzuki Swift นะครับของคุณนิ้วนะมาจากลำปางเลยนะครับมาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นเลยนะครับแอร์ไม่เย็นเลยนะท่อนี้ไม่มีความเย็นเลยนะครับเติมน้ำยาแอร์มาแล้วนะ อ่ะพัดลมหมุนนะครับคอมแอร์หมุนนะครับ คอมแอร์หมุนก็ ไม่มีอะไรนะครับรั่วนะครับแบบนี้รั่วแน่นอนนะครับความเย็นไม่มีเลยนะครับอ่า มีการสั่นของท่อนะครับ เห็นเนาะเห็นท่อสั่นเนาะจริงมันสั่นดิ๊กๆๆเนี่ยแต่พอมาอยู่ในกล้องปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนึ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 บนะ อืมนะอันนี้น่าจะเกิดแผงแอร์ตันนะครับแผงแอร์ตันแผงแอร์อั้นละ อ่ะมาดูกันก่อนนะครับรถวิ่งมานะครับแปดหมื่นนะแปดหมื่นกับสามสิบกิโลเมตรนะครับ อ่าเดี๋ยวเราทำการถอดก่อนนะว่าภายในคงภายในคอมมันเป็นอะไรยังไงบ้างเนาะ เพราะว่า Swift นั้นนะจุดอ่อนเขาเลยนะคือเนี่ย ท้ายคอมมันอยู่ใกล้ header นะถ้าเราปล่อยไว้นานๆเกิน หกหมื่น กิโลเมตรนะไม่ผลัดเปลี่ยนน้ำมันคงไม่ผลัดเปลี่ยนน้ำมันคอมการเสื่อมสภาพมันสูงนะครับแล้วยิ่งเป็นคอมโรตารี่ด้วยนะครับ ผนังเป็นรอยเอยใบเป็นรอยเอยนี่มันแบบ คุมยากนะครับเรียกว่าคุมยาก ถ้าใบเป็นรอยนะผนังเป็นรอยนี่นะ โอ้โหนะแรงดันตกบ้างคอมร้อนบ้างนะเพราะมันรั่วหากันนะครับ อันนี้ช่างเจทำการเปิดท่อนะครับของรถคุณนิ้วนะครับผม ก็เนี่ยค้ำเลยเห็นไหมนะ ค้ำเลยนะมองเข้าไปด้านล่างนู้นลงไปนะจะเห็นแดงๆนะครับกล้องมันอาจจะดูเหลืองๆเนาะ อ่านั่นนะครับน้ำมันคอมเพรสเซอร์ นะครับเนี่ยเริ่มไหม้นะเห็นไหม ถ้ามันขาวอย่าขาวแบบด้านบนเนี่ยนะแบบ แบบหัวน็อตเนี่ยนะครับแต่ดูนะดูท่อนะครับค้ำแล้วนะครับ อ่าต่อมาเราทำการนะครับถอดคอนโซลนะครับอันนี้ก็จะมายกคอนโซลเนาะอ่ะแต่ว่าต้องแจ้งให้รู้ก่อนนะว่า น็อตนะครับทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับคืออันนี้ฝั่งคนนั่งข้างเนาะแล้วก็ฝั่งคนขับมันจะมีสองฝั่ง มีโอกาสเกิดรอยถลอกนะครับมันเป็นจุดที่เราไม่สามารถไปควบคุมมันได้เนาะมันเป็นน็อตชุบนะครับมันเป็นน็อตชุบ นะครับแล้วก็ ขอบนะครับขอบตรงนี้เวลาหมุนมันก็จะ เป็นรอยอ้าวนี่มันหมุนมาแล้วหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะเคยหมุนหรือเปล่าหรือว่าโดน อะไรเอ่ย น่าจะโดนพวก น้ำยงน้ำยาเนาะมันมีคราบน้ำยาอะไรไม่รู้นะ อาจจะเปื้อนน้ำยา นะนะครับก็คือเวลาเราถอดเนี่ยมันมีโอกาสที่แหวนเนี่ยมันจะหมุนนะครับแล้วก็จะเกิดรอยถลอกเนาะ ยังแจ้งให้รู้ก่อนเป็นจุดที่เราเลี่ยง เลี่ยงแบบใช้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับแต่ในจุดอื่นๆไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่า Suzuki Swift ช่างเจค่อนข้างที่จะ set up และแก้ไขมันค่อนข้างบ่อยนะครับ อ่าตอนนี้ช่างเจทำการถอดแผงคอนเดนเซอร์ออกมานะครับ ก็จะเห็นพวกไดเออร์ตัวกรองเนาะอ่าดำปีนะครับ น้ำมันมันเริ่มไหม้เนาะอ่าตัวไดเออร์นะครับ มีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่า สามหมื่น กิโลปุ๊บ มันเสียทันทีทันใด มันแตก มันเน่า มันบูด มันไม่ใช่นะ อายุที่เขากำหนดไว้นะครับ ที่วิศวกรกำหนดไว้นะครับ ไดเออร์ของแอร์รถยนต์นะอ่าอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ นะน้ำมันคอมนะครับ ก็เนี่ยอย่างที่เจให้ดูท้ายคอมนะว่ามันค้ำมันดำนะก็ดูตัวไดเออร์นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวไดเออร์นั้นมีเศษยุบยุบยิบยิบเนี่ยเห็นไหม นี่คือ คอมโรตารี่สึกหรอแล้วนะครับ ยิบยิบเนี่ย ขาวๆเนี่ยนั่นคือเศษอลูมิเนียมนะครับ เป็นอะไรที่น่าห่วงนะครับ พวกที่เป็นโรตารี่แล้วมีเศษอลูมิเนียมออกมาแบบนี้ รถนะครับ ช่างเจประเมินว่าน่าจะมีการเติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์เพิ่มนะครับ ไม่รู้ว่าคอมดังหรือเปล่านี่สินะ เพราะว่าตอนมาน้ำยามันไม่ได้เต็มระบบเนาะ แล้วมีการใส่น้ำมันคอมมาเป็น อ่าค่อนข้างเรียกว่าไปทางเยอะนะ มีการใส่น้ำมันคอมมาเพิ่มล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่า เห็นกันตาเปล่าๆเนี่ยเนาะเยิ้มอยู่ด้านนอกเนี่ย โดยปกตินะครับ มันจะไม่เยิ้มแบบนี้นะครับ ในคอมของ Suzuki Swift นะครับ มีการอันเนี้ยทำแอร์มาแน่นอนนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าทำอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้เราทำการถอดนะครับ พวก หน้าปงหน้าปัดเนาะคันคงคันเกียร์อะไรตรงนี้นะครับ ถอดตาเหลือบไปเห็นนะครับว่าอ่าตรงนี้นะครับมีริ้วรอยมานะครับ ให้เห็นก่อนนะ มีริ้วรอยมานะครับ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมา เคยยกคอนโซลหรือเปล่าอะไรเงี้ย น่าจะมีอ๋อมันน่าจะรอยสายไฟมาเลยอ้านะครับ อันนี้เรายกคอนโซลออกไปแล้วนะครับ ก็ค่อยๆถอดนะ ค่อยๆถอดทีละนิดนะครับ แต่ว่า เอออันนี้ทำอะไรมาเอ่ยนะครับ เนี่ยน้ำยงน้ำยาอะไรนะครับ เต็มเลยนะเปื้อนเต็มคาเลยนะครับ ในส่วนของตัวแผงนะครับ เราก็ทำการลงน้ำยาล้างนะครับ ตัวนี้ต้องล้างเอี่ยมเลยนะครับ ต้องล้างให้เอี่ยมแล้วก็ให้มันโฟนะครับ อันนี้เราทำการจะถอดตัวแผงจิ้งหรีดนะครับ ตัวตู้ยังเอายังไม่ได้เอาออกนะ ยังคาอยู่นะครับ แต่ว่าเราให้ดูนะครับว่ามันมีร่องรอยนะครับ นี่นะครับ มีร่องรอยการวิ่งเล่นของมิกกี้เมาส์นะครับ ให้เห็นก่อนนะครับ อ่ะเปิดแผงจิ้งหรีดปุ๊บก็จะเจอถุงนะครับ <laughs> เจอถุงเจอใยแมงมุมอะไรต่างๆนะครับ อ่ะนี่เราเอาชุด Cooling Unit นะครับ ออกจากคานมาเรียบร้อยนะครับ มาดูกันนะครับ นี่เป็นชุด Cooling Unit เลยนะครับ อ่ะ มีริ้วมีรอยแล้วเห็นไหมนี่ <laughs> มิกกี้เมาส์เริ่มมาแล้วนะครับมิกกี้เมาส์เริ่มมาก็เดี๋ยวอาจต้องปิดช่องลมนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันเข้าไปใน ตู้แอร์แล้วยุ่งเลยนะ อ่ะแต่ถ้าปิดไปแล้วนะ ก็ต้องเข้าใจว่าเราจะเปิดเนาะเปิดไอ้ช่องเนี้ยเนี่ยเนี่ยเปิดไม่ได้ก็คือเวลาเรานอนในรถเนี่ย เราจะมาใช้ฟังก์ชันเอาลมหน้ารถเข้าเนี่ย มันทำไม่ได้แล้วนะครับ ต้องลดกระจกลงนะครับ ประมาณหนึ่งข้อนะครับ ต้องลดกระจกลงหนึ่งข้อ ถ้าเวลาต้องนอนในรถนะ คือจอดรถอยู่เฉยๆนะครับ ไม่ใช่ว่า กลัวว่าติดไฟแดงแล้วจะอ่าไม่มีออกซิเจนไม่ใช่นะ ถ้าเราจอดรถอยู่เฉยๆนะครับ ไอ้ตรงซุ้มบริเวณเนี้ยมันเป็นมาตรฐานรถทุกยี่ห้อแหละ มันจะมีซ้ายขวาเนี่ยมีช่องอากาศ พวกรถเก๋งเนี่ยไอเสียมันอยู่ใต้กันชนเนาะ อยู่ใต้สเกิร์ตอย่างเงี้ย ลมมันสามารถตีวนกลับเข้ามาได้เนาะ เข้าไปในใต้ท้องรถ มันก็มีโอกาสที่จะเข้าทางช่องระบายแรงดันได้ ดังนั้นมันจะกลายเป็นคาร์บอนเข้าไปในรถ ถ้ารถจอดเฉยๆนะครับ จอดอยู่นิ่งๆเป็นเวลานานลมพัดปวนเข้าไปเนี่ย เราก็จะ สูดเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปได้นะครับ ในกรณีที่เราต้องนอนในรถนะครับ ดังนั้นจำเป็นที่จะต้อง ลดกระจกลงนะครับ ลดกระจกลงเพื่อให้เกิดการหมุนของอากาศภายในนะครับ แต่ถ้าเราใช้ชีวิตตามปกติเนี่ยขับรถไปทำงานรถติดไฟแดงเนี่ยรถมันเคลื่อนตัวนะครับ ดังนั้นไม่มีปัญหาไม่เป็นอันตรายอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราทำการถอดนะครับ ถอดไส้มันออกมาแล้วนะครับ ของซูซูกิสวิฟ โอ้โห มาเบอร์นี้ไม่ต้อง ไม่ต้องสืบนะครับ เห็นไหม กัดโฟมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่น้ำมันคอมเยิ้มเลยนะครับ อ่า ไม่ต้องไปจุ่มน้ำให้มันเสียเวลาเวลานะครับ ออกมาแบบนี้นะครับ ออกมาขนาดนี้เลยนะครับ แต่ว่าน้ำมันคอมยังมีช่ำๆอยู่นะครับ ก็อย่างที่บอกแหละว่ารถต้องเคยทำนะครับ ต้องเคยทำแน่นอนจากประสบการณ์การทำซูซูกิสวิฟนะ อ่า มัน ผ่านมือช่างมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เคยแกะตู้นะ ยังไม่เคยแกะตู้ ก็ถอดนะครับ เปลี่ยนตู้แอร์นะครับ เดี๋ยวทำการล้างนะครับ ล้างชุด อ่า cooling unit นะครับ แล้วก็ จับชุดตู้แอร์ลงไปใหม่นะครับ แล้วชุดตู้แอร์ที่เจใช้จะเป็นตู้แบบ อ่า parallel นะครับ เป็นแบบ parallel ตัวนี้เป็นลามิเนตนะครับ ตัวนี้เป็นลามิเนตเป็นเป็นซีซีซีเนาะ อ่านี้ช่างเจก็ไปเตรียมตู้นะครับ ตู้วาล์วนะครับ การเป็นตู้สวิปนะครับ มันไม่ใช่ว่าตู้เหลี่ยมๆอันนี้จับใจแล้วจบมันไม่ใช่นะ การเปลี่ยนตู้ต้องบอกก่อน ต้องบอกกันแบบนี้ก่อนว่าช่างเจขายงานนะครับ ขายงานนะครับ ไม่ได้ขายอะไร ไม่ได้ขายค่าแรงนะครับอ่าหลายคนโทรมาซื้ออันนู้นซื้ออันนี้จะมาให้ใส่นะครับ ถ้าว่างก็ใส่ให้ได้นะครับ ถ้าไม่ว่างก็ไม่รับนะครับ บอกเลย เพราะว่าช่างเจขายงานแก้ไขปัญหาไม่ได้ขายอะไรแล้วก็ไม่ได้ขายค่าแรงนะครับ อ่ะมาดูงานกัน สวิปนะครับ งานของช่างเจคือเวลาเปลี่ยนตู้นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแค่ตู้เหลี่ยมๆอย่างนี้ อันเดียวจบแล้วเรียกว่างานเปลี่ยนตู้มันไม่ใช่ นะครับ สวิปนะครับช่างเจจะเปลี่ยนตู้วาล์ว dryer ล้างน้ำมันนะครับ flushing เอาน้ำมันเก่าออก O-ring นะครับ O-ring ต้องเปลี่ยนทุกจุด น้ำมันเปลี่ยนทุกหยดเลยนะครับ ใช้คำว่าเปลี่ยนทุกหยดเลย ดังนั้นมันจะ boost ระบบออกมาได้ ตามมาตรฐานนะครับ อ่าตามมาตรฐานทุกอย่างนะครับ แล้วลูกค้านะครับ เจ้าของรถก็จะใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับทำแบบนี้มันมีโอกาสผิดพลาดน้อยมากๆ ถามว่าผิดพลาดได้ไหมมันผิดพลาดกันได้นะครับ ไม่ว่าคนหรือว่าอะไรนะครับช่างเจอาจจะผิดพลาดขันไม่แน่นก็เป็นไปได้ อะไรหลุด คิว ซี ก็เป็นไปได้ แต่โอกาสมันน้อยมากๆนะครับ อ่ะมาดูลักษณะตู้กันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเห็นเป็นอ่าลามิเนตนะครับ ก็จะน้ำมันเยิ้มเลยเนาะ นะครับเป็นซี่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 บางๆนะครับอ่ารอยเชื่อมบางๆ ข้อดีคือมันแลกเปลี่ยนความร้อนไวนะครับ ตัวนี้เป็นพาเรเรียลนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะตันๆนะครับ ไม่มีลงไม่มีร่องนะครับอ่าเนื้อตันไปเลยนะครับ ไม่มีการมาบีบมาเชื่อมแบบนี้ อ่า tube นะครับ ก็จะเป็น tube ตันๆหนาๆนะครับ อันนี้ก็จะดูเห็นชัดเจนว่ามันบางๆนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับมันจะแลกเปลี่ยนความร้อนช้ากว่าแบบนี้แน่นอนนะครับ แต่ว่าเขาก็พยายามแก้ไขโดยการเพิ่มชั้นน้ำยาเข้ามา จะเห็นว่าชั้นน้ำยาตัวนี้มันจะถี่กว่าตัวนั้นนะครับ ดังนั้นมันก็เรียกว่าลดข้อด้อยของชนิดประเภทตัวตู้ไปได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับอ่าดังนั้น อาจจะรู้สึกว่าเย็นช้ากว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ หรือว่าอาจจะไม่รู้สึกเลยก็เป็นไปได้อ่านี่เราให้ดูนะครับอ่าเราให้ดูเราให้เห็นเลยนะว่าเนี่ย งานเรานะ อ่าตู้วาล์วแล้วก็จะมี dryer นะ dryer อยู่ที่แผงนะครับ ตัวนี้น็อตสแตนเลสนะครับ ช่างเจเปลี่ยนทุกคันเป็นน็อตสแตนเลสนะครับ เว้นแต่กรณีร้าน น็อตหมดนะน็อตหมดอันนี้ก็อาจจะเป็นน็อตเหล็กแต่น้อยมากๆนะครับบางคันเท่านั้นจริงๆอ่ะตัววาล์วก็จะเป็นวาล์วเบอร์พิเศษนะครับเป็นวาล์วของทางเดนโซเป็นวาล์วแท้แต่ไม่ได้แท้ของ Suzuki Swift นะครับมันเป็นวาล์วสูตรเฉพาะนะครับของทางช่างเจนะครับจะไม่บอกเบอร์วาล์วอันนี้ลบออกไปแล้วเห็นชัดเจนเนาะ เนี่ยนะครับลบไปแล้วช่างเจลบเองแหละ แล้วก็มันก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมารู้รหัสองค์รหัสวาล์วรู้แค่ว่ามันคือ Expansion Valve จากเดนโซเป็นวาล์วแท้จากเดนโซแต่มันเป็น part อะไรเบอร์อะไรอันเป็นข้อมูลเชิงลึกแล้วกันคงไม่สามารถบอกได้เดี๋ยว อ่าจะมีปัญหากันนะครับ โอเคก็จะทำการประกอบนะครับตัวตรงตัวตู้ปักหางเซนตรงเซนเซอร์นะครับตัวนี้ก็ต้องวัดระยะเพราะว่าตัวตู้มันเป็นคนละชนิดกันแบบ นั้นนะครับเป็นคนละชนิดกันเลยดังนั้นเราก็จะต้องมาหาก่อนนะว่าค่าการไหลของตู้ใบนี้นะมันปักตรงไหนถึงจะใกล้เคียงหรือว่า match ที่สุดนะอ่าต้องมาหากันอีกที ในส่วนของตู้นะครับก็จับยัดเข้าไปในชุด Cooling Unit นะครับยัดเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขียนวันที่นะวันที่หนึ่งเดือนสามปีหกแปดรับประกันตู้แอร์สองปีนะครับ ใช้กันสบายใจแน่นอน อ่านี่เราทำการประกอบนะครับตัวชุด Cooling Unit เข้าที่เข้าทางแล้วโหเย็นเลยนะครับมืดเลยวันนี้อ่ะไม่เป็นไรเคลียร์ให้เสร็จนะครับพรุ่งนี้จะได้ไม่เหนื่อยนะครับพรุ่งนี้จะได้ทำชิวๆกันไปนะครับ อ่านี้แผงแอร์แห้งแล้วนะครับอ่าแผงแห้งแล้วก็เดี๋ยวติดตั้งตัว dryer dryer นี่เป็นของ Denso Coolgear นะครับของ Denso หมดนะครับก็เลยเอาของ Denso Coolgear มาใช้นะครับก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหานะมันก็เป็น dryer นี่แหละนะครับ อ่าขอให้มันเป็น dryer ที่มีความน่าเชื่อถือเถอะนะครับ แล้วก็ความรู้สึกเหมือน Denso Coolgear จะทำมาถึงกว่า Denso อีกนะแหมซีลสูญญากาศนะรีดเอาความเรียกว่าอากาศนี่ออกจาก จากซองหมดเลยนะครับ รีดแบนเป็นสุญญากาศมาเลยนะ ดูดูเข้าท่ากว่าของทางเดนโซ่ซะอีกนะอ่ะนะครับตัว กรองนะครับแบบก็ล้างเอี่ยมไม่มีเศษอลูมิเนียมไม่ดงไม่ดำอะไรแล้วนะครับนี่ เห็นไหมนะครับไปทำการติดตั้งเข้าไปนะครับติดตั้ง นะแล้วก็อ่าล้างคงล้างคอมประกอบตรงประกอบตู้กันไปนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ dryer เนาะพอดีตาไปเหลือบเห็นนะเพราะว่าอันนี้เราล้างไส้ในแล้วเนาะเห็นว่ามันแห้งนะก็จะเห็นว่าเนี่ยมันยังคงมีคราบดำๆอยู่นะครับ ระบบมันเคยทำมาแล้วไงนะมันเคยดำนะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันน็อกมาหรือเปล่าเนี่ย เสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่ดูจากตัว อ่า expansion valve แล้วมันก็ไม่ใช่ดำอะไรมากนะครับ แต่ว่าตัว กระบอก receive เนี่ย ค่อนข้างดำเห็นไหม เดี๋ยวตัวนี้นะครับเดี๋ยวช่างเจประกอบเสร็จเดี๋ยวทำการใช้เครื่องนะครับตัว flushing ระบบนะครับเอามาล้างไล่ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เราต้องเอาพวกน้ำมงน้ำมันไอ้คราบดำๆเก่าเนี่ยออกให้ได้มากที่สุดนะครับ เราเอาคอมแอร์นะครับ ไปทำการล้างไส้ในมาเรียบร้อยนะครับ เอาน้ำมันเก่าออกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องทำการ flushing นะฮะโดยโดยใช้เครื่องอยู่นะ เพราะว่า ที่ภายแผงอ่ะภายในแผงอาจจะยังคงมีนะฮะน้ำมัน หรือว่าคราบดำตกค้างอยู่ เดี๋ยวเราทำการล้างนะลวดล้างมันทั้งทีเดียวทั้งระบบกันไปเลยดีกว่านะครับ อันนี้ช่างเจทำการประกอบนะครับ พวกชุดท่อแอร์นะครับ เข้าที่เข้าทางเรียบร้อยวันนี้ตะมืดเลยนะอ่ะนะก็ เดี๋ยวจะใกล้จะประกอบคอนโซลแล้วนะครับ คือข้างในอ่ะนะเรียงสายไฟเสร็จแล้วเหลือประกอบคอนโซลก็เลยเอาเวลาที่เดี๋ยวจะต้องไล่คอนโซลเนี่ยมาทำการ flushing นะครับ เพราะว่าในในแผงนะครับน่าจะยังมี คราบดำๆนะครับ อยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ต่อเครื่องนะ ใช้เครื่องในการ flushing นะครับ งานนี้ หลังจากทำการ vacuum นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาทำการเติมน้ำยาเข้าสู่ระบบเลยนะครับ เติมเข้าไปทีละนิดทีละนิดอ่าปล่อยมันวิ่งไปนะครับ ไปสตาร์ทรถกัน อ่านี่ช่างเจก็เติมน้ำยาแอร์นะครับ เต็มแล้วนะครับ มาอ่านค่ากันเลยนะครับ เติมเต็มปุ๊บอ่านเลยนะครับ อ่า low นะครับ low ตอนนี้อยู่สามสิบห้า พี เอส ไอ โอ้โหนะ low ค่อนข้างสูงไปนิดนึงนะ high นะ high อยู่ประมาณร้อยเจ็ดสิบนะครับ ร้อยเจ็ดสิบอ่า สามสิบห้านะอ่ะลงมาสามสิบสี่แล้วสามสิบสี่ต่อร้อยเจ็ดสิบนะครับ อ่า low สูงไปนิดนึงนะครับ ความเย็นนะความเย็นได้แล้วนะความเย็นก็พอได้นะครับ อ่ามาดูลมส่งนะครับลมส่ง เจ็ดจุดสี่ นะครับ เจ็ดจุดสี่ องศานะครับ อ่า นิ่งกริกนะครับ อ่า ทำอุณหภูมิได้น่าจะแม็กซ์สุดก็คือ เจ็ดจุดสี่ นะครับ อ่านี้ช่างเจ run แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ run แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อดูศักยภาพของอ่าระบบแอร์นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีการเสื่อมสภาพค่อนข้าง พอสมควรเลยนะครับ ตัว นะไอตัวมีเศษอลูมิเนียมเนาะที่ตัว dryer นะครับ น้ำมันคอมสีคล้ำนะ มีการใส่น้ำมันคอม อ่าค่อนข้างเยอะนะครับ น่าจะเอาไว้กลบเสียงคอมเพรสเซอร์นะครับ แต่นี่ช่างเจ อ่าใส่น้ำมันคอมสำหรับคอมโรตารี่โดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่ตามสเปคเลยนะ ไม่ได้อะไรมากนะครับ มีที่แตกต่างออกไปก็คือตัว Expansion Valve จะเป็นอ่า Expansion Valve เบอร์พิเศษนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ รับประกันตัวตู้แอร์นะครับสองปีนะครับ รับประกันงานประกอบอ่าหนึ่งปีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอ่า โอเคเห็นอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดู น้ำยาแอร์นะครับต้องไม่ดำนะ นี่ให้ดูก่อนนะครับปล่อยออกมาแล้วไม่ดำนะครับ เรียบร้อยนะครับไม่ดำนะเห็นไหมใสคลิกนะครับตาแมวไม่ดำอ่า ส่งงานได้นะครับไม่มีปัญหาไม่เหลือความดำไว้ในระบบแล้วนะครับ แต่ก็อย่างอย่างที่บอกแหละมันมีการได้รับผลกระทบมาเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับผม ขอบคุณครับไม่มีอะไรมากนะครับเปลี่ยนตู้แอร์เฉยๆนะครับ